สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะสวัสดี Fc. ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะสำหรับออคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมแอดจะพาท่านผู้ชมนะคะไปติดตามตัวเลขนะคะเป็นตำลาวนะคะจะไปขอตัวเลขแนวทางกับออไหนางพยานะคะแอดไปเลยขอมากประมาณออสองงวดนะคะสำหรับตำลาวนะคะวันนี้นะคะ ก็ได้เดินทางกลับมาถึงกาลสินแล้วก็เลยจะไปออขอแนวทางมาฝาก f c นะคะสำหรับก่อนหน้านี้เจ๊ตังเดินทางไปที่จังหวัดบุรีรัมนะคะ mm hmm. ก็ได้ตัวเลขแนวทางมาฝาก FC ฝาก f c เข้าไปติดตามรับชมนะคะของออคุณพ่อสนองแม่น้ำนีนะคะแล้วก็ของน้องแนนนะคะสำหรับท่านไหนที่ได้เข้าไปติดตามรับชมนะคะถ้าชอบก็ ฝากากดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะอ่ะพี่น้องสําหรับวันนี้นะคะมาฮอดมาถึงแล้วปาดพี่น้องมาฮอดมาถึงบึงดอกบวมม่วงดอกมะม่วงเต็มต้นเลยนะคะดอกบวมม่วงคือดอกแต่พี่น้องอยู่ใส่ยู่ใสปีนี้ก็ดกูดกดอกเนาะคะ่ะเนาะสำหรับใครเข้ามาก็ฝากากดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับตัวเลขนะคะวันนี้นะคะของปู่องค์ดำนะคะตัวเลขที่ได้ก็คือ 190นะคะอย่าลืมด้วยพี่น้องสำหรับตัวเลขของฝูอง์ดำนะคะฝากติดตามไว้ด้วยนะคะเป็น190นะคะเลขของลูกกรอกแมวนะคะก็ได้ตัวเลขมานะคะ3 4 3สนะคะ3 4 3สเนาะก็ฝาก fc ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่ยังรอคอยตัวเลขตำลาวนะคะของลูกกรอกแมวนะคะของป้ารำนะคะ สำหรับงวดนี้เนาะก็ขอให้ fc โชคดีมีโชคลาภนะคะวันนี้นะคะก็เป็นวันจันนะคะวันที่10วันจันทรที่10กุมภาพันธ์นะคะพศ2อง8 5น8ะคะวันนี้เจ๊ตังขอจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะบ้านเจ๊ตังเองนะคะสาธุสาธุสาธ,สาธ,สาธุวันนี้ขอแนวทางโชคลาภจากไหนางพญานะคะพลาดมาออสองสองสามมวดแล้วพี่น้องคะ่ะ นะคะสำหรับวันนี้จะขอตรงๆนะคะจะขอสามตัวตรงเด้อนางพญานะคะใครที่เข้ามาก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อพี่น้องกุไลรก็แช่ให้น้ากันนะคะเป็นแรงประดานใจนะคะให้เจตังน้ำเด้อพี่น้องเด้อนะคะเ,เดี๋ยวเราจะมาจุดทูปนะคะขอกับให้นางพญานะคะ ขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะจุดทูบก,กันเลยนะคะท่านผู้ชมจุดทูบเลยเนาะพี่น้องเนาะใครเข้ามาพิมพ์คำว่าสาธุสาธุนะคะก็เ,เจตังแบ่งปันแนวทางตำราวนะคะก็จะมีสามที่นะคะวันนี้เนาะจะเป็นไหนางพญานะคะกำลังจุดตอนนี้ส่วนของป้ารำนะคะสามสี่สามนะคะท่านผู้ชม อย่าลืมนะคะตัวเลขของป้าลามกา็มีเข้ามีหลุดนะคะวันนี้นะคะวันที่สิบนี่สามสี่สามส่วนของปู่องดำนะคะหนึ่งเกศูนอย่าลืมนะคะท่านผู้ชมหนึ่งเก้าศนย์นะคะเ,เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าตัวเลขของนางพญาตำราว,วันนี้จะได้ตัวไหนใครเข้ามาติดตามรับชมนะคะพิมพ์คำว่าสาธุนะคะ สำหรับท่านไหนนะคะที่เข้ามาก็อขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะสำหรับหลายๆท่านนะคะทีอ่อยากจะบูชานะคะนางพญานะคะแอเจตังมีอยู่นะคะก็สวยงามมากนะคะสององค์นี้นะคะท่านผู้ชมสำหรับท่านไหนที่อยากติดตามรับชมนะคะเดี๋ยวให้ดูทีละกล้องก่อนเนาะกล้องนี้ก่อนนะคะ สำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะบูชานะคะก็สามารถทักแชทแอจเจตังมาได้นะคะหลังไม้นะคะท่านผู้ชมสามารถทักมาได้เดอ้อหลังไม้นะคะเป็นออของดีนะคะที่จะตังได้มานะคะอยากเป็นปัน f อฟซีอันนี้มีไม่เยอะนะคะก็จะเหลือแค่องค์เดียวเท่านั้นนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะเจะตังไม่มีเอ่อ ความรู้เรื่องพระมากนะคะแต่ว่าด้วยที่ว่าความศรัทธานะคะเจะตังก็อธิษฐานจิตแล้วทีนี้ประสบความสําเร็จเจตังก็เลยบูชามานะคะเจะตังมีแบ่งปันให้กับเอฟซีไม่มากนะคะสําหรับองค์นี้นะคะเหลือแค่องค์เดียวเท่านั้นนะคะงามบอพิ้องสวยอ่ะกล้องนี้นะคะ วันนี้สองกล้องเนาะ,ะ FC ที่เข้ามาติดตามนะคะก็ลองดูนะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามานะคะลองพิจารณาดูนะคะมีไม่เยอะนะคะมีไม่เยอะนะคะหมดแล้วคือหมดเลยนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะ องสวยงามเด้อพี่น้องนะคะเป็นความเชื่อความศรัทธานะคะที่แอดเคยได้อ,อ่อมานะคะองหนึ่งแล้วทีนี้แอดตั้งจิตอธิษฐานนะคะตามแรงอธิษฐานเกิดสิ่งที่มันเป็นปฏิหาริย์และมันเป็นจริงนะคะแอดก็เลยบูชามานะคะสาหรับตอนนี้แอดมีแบ่งปันให้กับ f c แค่หรือแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะคะสาหรับท่านไหนที่สนใจที่อยากจะมีของดีนะคะติดตัวออไปไหนมาไหนหรือว่าจะ เออไปขอเกี่ยวกับโชคลาภนะคะการงานค้าขายอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งหลายหายคนนะคะที่ได้บูชาไปก็มีหลายคนนะคะที่ประสบความสําเร็จแล้วก็ทักเจตังมาเจาตังก็ดีใจด้วยนะคะสําหรับตอนนี้มีแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะคะองค์นี้จะราคาพิเศษกว่าเพื่อนนะคะต้องทักหลังใหม่นะคะตามเบอร์โทรเจตังเดอ้อพี่น้เด้อนะคะ มาแล้วนะคะสำหรับตัวเลขนะคะเราพัฒนาวันที่สิบนะคะวันที่สิบกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ เข้ามาเล็วกดไลค์กดแชร์นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะโอ้ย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 ,อยค่อยเตะกล่องพี่น้องตัวแรกนะคะได้คือเลขห้านะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขตัวแรกได้เลขห้านะคะ ว่าตัวที่สองจะได้ตัวไหนนะคะก็จะลืมนะคะตัวเลขของป้ารํานะคะเป็นตัวเลขลูกกอกแมวนะคะสามตัวเข้าเคยเข้ามาแล้วนะคะวันนี้ก็ขอ FC นะคะได้มีโชคกันนะคะส่วนของป้าลำนะคะ FC ที่ติดตามนะคะสําหรับท่านไหนยังไม่ดูก็ฝากไปดูในคลิปได้นะคะสําหรับตัวเลขของป้าลำสามสี่สามนะคะ สามสี่สามตัดเล่นได้นะคะตัวเลขของป้าลำเนาะแล้วก็ส่วนของปู่องค์ดำนะคะวันนี้นะคะเจ๊ตังก็ให้ในายช่างนะคะนายช่างใหญ่เป็นคนจุดนะคะช่างต่อเป็นคนจุดตัวเลขที่ได้หนึ่งเก้าศูนย์นะคะท่านผู้ชมเนาะก็หนึ่งเก้าศูนย์อาจจะเป็นหนึ่งหกศูนย์ก็ได้นะคะสำหรับตัวเลขของออปู่องค์ดำนะคะ เจตังก็มีความเชื่อนะคะว่าตัวเลขของปู่องค์ดำเนี่ยมั่นใจมากเลยนะคะว่าเอ่องวดนี้นี่จะเข้านะนโดยส่วนตัวนะคะว่ามั่นใจบาง,งวดนี้ตัวเลขของปู่จะเข้าหนึ่งเก้าศูนย์นะคะเดี๋ยวจะพิจารณาตัวเลขของปู่องค์ดำนะคะสําหรับเจตังในงวดนี้นะมีศูนย์เด้อพี่น้องห้า ห้าเก้าหรือห้าศูนย์เอ่ยห้าเก้าหรือห้าศูนย์เนาะ ใครสนใจหินนำโชคนะคะวันนี้มีแบ,บ่งปันให้กับเอฟซนะคะใครสนใจหินนำโชคนะคะท่านผู้ชมชิ้นหนึ่งนะคะหินนำโชคนะคะท่านผู้ชมเห็นบาร์อะไไหม หินนำโชคนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจอยากจะบูชาหินนำโชคนะคะอันนี้นะคะจะเป็นร้อาบาทพร้อมจ,จัดส่งนะคะของมีไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดนะคะหินนำโชคนะคะรอยเก้าบาบาทคะพร้อมจัดส่งให้กับ FC นะคะสำหรับอันนี้จะเป็นหินมงคลนะคะท่านผู้ชมขอพรโชคลาภนะคะบางคนก็เชื่อว่านะคะเป็นหินนำโชคนะคะ หินของอปูพญานาคได้พี่นอ้องคล้ายๆลูกแก้วแม่พี่นอ้องค่ะอันนี้เอ็ดกระไดมาเนาะเป็นคลองดีที่ไดมาอยากแบ่งปัน fc นะคะสําหรับท่านไหนที่อยากจะสำหรับท่านไหนนะคะที่มีความเชื่อความศรัทธานะคะให้ fc ดูก่อนนะคะสําหรับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เห็นป่พี่น้องต้องใส่แสงนะเดี๋ยววิบวับวิบวับเห็นไหมเห็นไหมนั่นเห็นไหมสวยได้พี่น้องสวยงามนะคะเหมือนแบบเพชรเลยอะ่ะวิบวับวิบวับนะยินน้ำโชคพี่น้องเวลาเข้าไปหันไปนี่นาะเขาก็พกไปแล้วก็เข้าก็ขอพรโชคลาภได้นะคะ อันนี้จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเชื่อว่า,าถ้ามีติดตัวแล้วนะคะสมมติเราไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยเราขอพรขอโชคกับหินศักดิ์สิทธิ์ก็จะโชคดีมีโชคลาภนะคะอันนี้เจตักก็เชื่อเนาะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องถ้าผู้ใดอยากาสนใจที่อยากจะบูชากะทักมาได้นะ,ะทักมาได้นะอันนี้ร้อยเก้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อพร้อมจัดทรงให้นะคะสวยงามค่ะ มีจำนวนจำกัดนะจ๊ะมันมีไม่เยอะนะคะมีไม่เยอะนะคะสวยว่เอฟซีว่ะเอฟซีว่าสวยไหมคะเห็นไหมเป็นได้ยิบระยับเลยเห็นง,งามๆพี่ดอก เป็นอย่างคือเพชรนี่ไหมเหมือนเพชรเหมือนพลอยเลยนะสวยค่ะหินนำโชคนะคะมีไม่เยอะค่ะน้ำผู้ชมแบบ่งปัน fc ได้นะคะก็ประมาณสักห้าคนนะคะบืาสวยด้ะสาธุสาธุเดอ้อ นาย,ายนางพญาวันนี้ลูกขอพรโชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในสถานะที่นี้ขอให้ลูกและเอฟซีได้มีโชคลาภด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุห้าศูนย์หกห้าศูนย์หกค่ะท่านผู้ชม หายก่อนอนเอฟซี FC ดูชัดๆก่อนนะคะจะต่างเสียประเน็นนมันเลขจะเป็นเอียงๆตัวเลขที่ได้คือ5 0 6นนะคะก็ะะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะสำหรับตัวเลขของหายนางพญานะคะ ได้ตัวเลขมาแล้วนะคะ506นะคะแล้วก็ตัดเล่นนะคะก็จะเป็น5005 5665 6006เออแล้วก็อย่าลืมนะคะท่านะผู้ชมอย่าลืมเพราะว่าเจตังจุดทูบนะคะเออเจตังขอกับเออนายช่างต่อเนี่มันได้190 9กับ6มันจะตัวเดียวกันนะคะสำหรับเจตังจะเน้นไปที่60กับ90นนะคะสำหรับวันนี้นะ จะตังเน้นไปที่60กับ90นะคะก็ขอบคุณ FC นะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอให้ FC ทุกท่านโชคดีมีโชคลาบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ FC เฮงเงปังปรวยๆนะคะตามราวันที่10กุมภาพันธ์พศ2568นะคะ เฮงๆเลยๆค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ